We almost saw a beaver.
สวัสดีค่ะทุกคน สาวใต้สะใภ้อเมริกาเดี๋ยววันนี้เราไปปิกนิกกันใช่ไหม
Picnic ใช่
ไปไปปิกนิกเอ่อขนมจีนกับอะไรนะ
ไปกินอาหารด้านนอก เอ่อ Gorking Pizza.
เออเดี๋ยวไปกินคั่วกลิ้งพิซซ่าท่ามกลาง snow นะคะ เพราะว่าอากาศที่นี่อ่ะมันเริ่มหนาวแล้วหนาวมากหนาวจริงๆ สวยมากเลยเดี๋ยว
Snow บนภูเขาประมาณสองเมตรแล้ว
แต่ก็ยังก็นั่นนะยังเห็น
แต่ ที่นี้ประมาณครึ่งเมตร
แต่ยังเห็นในนี่อยู่นะ ยังเห็นดินดินก้อนหินอยู่ยังไม่ขาวเต็มภูเขาเลย I'm here the first time in here, right? Two years ago.
Yes, two years ago.
Yeah, the two years ago, but right now
We visited here three years ago.
now at uh, normal already,
Yeah,
not too cold.
not too cold.
<laughs> เครื่องบินนั่นเครื่องบินบินไวมากเลย
Circumstances, the difficulties, the challenges you've heard about
อันนั้นเครื่องบินส่วนตัวใช่ไหมนี่
Mm-hmm.
are turning out
เครื่องบินส่วนตัวใช่ไหม
That's the airport, yeah.
progress. The word greater progress I had to underline, the word means advancement.
อ๋ออ๋อ มา
It's a military term. It was a term that when
แข็ง
You drink
แข็ง
an army was
frozen.
แข็งเป็นน้ำแข็งเลยอ่ะ
coming through, they would have a barrier of
เนี่ย
<laughs>
trees. They would cut down trees. Uh, they would, you know, get
ไม่ได้
My
rid of all the
กินไม่ได้ต้องให้มัน
lemonade.
ละลาย
but they would do every, they would remove every barrier.
ความร้อนความหนาวเอ่อติดลบสิบเอ็ดใช่ไหม
ติดลบสิบเอ็ด Honey, I think you know like if we go like the north, like the เชียงใหม่เชียงราย
ใช่
if like this they call like what's called ขาวหมอก
Fog?
fog
Yeah.
หมอกใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่ใช่
Fog.
มันไม่ใช่ความหนาวแบบนั้น อันนี้มันแบบ very very cold ติดลบสิบเอ็ดองศาแบบ
Yes.
คือ
And the air have water inside and frozen.
ใช่แบบ โอ้โห แบบเมื่อกี้แบบ
Beautiful mountains too, right?
อ่าฮะ เดี๋ยวจะสักพักไอ้พวกนี้จะไม่เห็นแล้ว จะเห็นแต่ snow หมดเลยนะหิมะนี่จะไม่เห็นอะไรเขียวๆน้ำตาลแบบนี้แล้วส่วนมากจะอยู่ตรงนี้ไง
แต่สเอ่อควายสหรัฐไม่เหมือนกันควายเมืองไทย
ทำไมอ่ะ
ไม่เหมือนกัน The bu- Thai buffalo and American buffalo are not the same.
ไออ่ะ มันมีเขา แล้วก็หน้ามันจะเรียว
ใช่
แต่ควายที่นี่ เขาสั้นแล้วมันมีหนวดใช่ไหม
ใช่
<laughs> เหมือนมีหนวดอ่ะ เดี๋ยวต้องหา เดี๋ยวเพราะว่าใกล้ๆมันมองไม่เห็นไง แล้วไอ้ควายที่เนี่ย ไอเนี่ย honey the shoulder อ่ะ it big
Yes.
ใช่ไหมแล้วก็ที่ไทยอ่ะ มันจะ all the same shoulder and all on the back the ass all same but this one is not same the shoulder big more than ass ใช่ไหม What's called the
Yes. The hips.
เออ นั่นแหละ
Now up here, when you get to the junction, turn right and we go toward Moran, okay? And I'll focus more.
สวยมาก
Last time we'll leave is that road, okay?
อ๋อ แบบสวยมากแล้วถ้าแบบเนี่ยถ้าได้แบบมาอยู่ตรงนี้คือจะรู้ว่าสวยกว่าในรูปอีกนะ The real เลยแหละ สวยจริงอ๋ออ๋อ ขับบนหิมะแล้วตอนนี้อยู่ต้องขับช้าๆนะขับไวไม่ได้นะ มันสไลด์ สวยมากเราไปกินในเราไปกินแถวทะเลสาบเราไปกินแถวทะเลสาบ
Iran,
หิมะเต็มเลย
Diagnosed with metastatic breast cancer, or M B C, which is breast cancer that has spread.
ไปต้องไปเรื่อยๆ นี่ This
You're so
and it's good you know and get sun.
And take your jacket.
No.
It's it loves it at five degrees outside.
No, I think get not ไม่ใช่ติดลบสิบเอ็ด
Yes. It is
ฮู้
this your
Just still warm.
Woo-hoo.
Too cold.
Insulate. Frozen cold. Be fast. <laughs>
กินเร็วๆ
Come see in front of your fingers. It turn black will fall off in a we call frostbite. When cold and your finger turn blue and then die.
No, I'm okay now. Wow.
Mm.
I mean, can I have a spoon in there? Hmm.
Might have it. No.
I think I have to go take off. Time to go. ดูร้อนมากอ้ายต้องใช้ถุงมือเลยค่ะ ไม่ไหว
Um,
อะไรนะ
you like it here?
ปอกไข่ให้หน่อยดิ ปอกให้หน่อย
See my finger?
Grass all night, you know. ไปทุกคนขนมจีน ได้นิดหน่อยไม่ไหว มันหนาวมากหนาวจริงๆนะ มาทุกคน จะ <laughs> จะไปกินขนมจีนที่ข้างนอกพันนี้แต่เรากินไม่ไหวกัน
Swim Beach.
เพราะว่าหนาวมาก
Jackson Lake, Swim Beach, Grand Teton National Park.
แบบ คือหนาวมากไม่ไหวได้นิดเดียวเดี๋ยวเราก็แค่เดี๋ยววันนี้ขับรถชมวิวกันไปนะคะ แล้วเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งว่าเออจะยังไงเพราะมันอ่ะไม่ไหวจริง ๆ อ่ะ มันโคตรหนาว หนาวมากไม่ไหวเราก็ต้องกินในรถ โคตรหนาวอ่ะ น้ำมูกไหลเนี่ยทุกคนหนาวมาก ขอกินโยเกิร์ตแล้วกัน
Tonight ติดลบยี่สิบ
คืนนี้ติดลบยี่สิบเลยเหรอ
Tonight. ตอนดึก That the restaurant before.
อือหือ
What's wrong?
My hand still cold
<laughs>
at too cold แบบหนาวสุด หนาวมาก
You can buy food if you need to have up here, okay?
But they close.
And forget. <laughs> And look clear.
เดี๋ยวเราไปไหนต่อ อันนี้เราไปไหนต่อ
We're gonna go down the uh, Jenny Lake Loop and past Jenny Lake. And we're gonna
Background background สวยนะ Jenny Lake อ่ะ
back down Soy and past the church there, Catholic Church.
แล้วอันนี้ที่ไหนเมื่อกี้ที่เรามากิน
Uh, Swim Beach.
Swim Beach
I say swim in Thai. ว่ายน้ำ
Swim อ๋อใช่
หาดว่ายน้ำ ทะเลสาบ Jackson. Uh, how do you say National Park?
เอ่อการอุทยาน
อุทยานธรรมชาติ uh, Teton, Grand Teton National Park.
อุท อ่าฮะ อุทยานแกรนด์ทีทอนแค่นั้นแหละ อุทยานแกรนด์ทีทอน
อุทยาน Grand Teton.
เพราะว่า National Park ก็คืออุทยาน
อุทยาน หาดว่ายน้ำ Swim Beach.
Swim Beach หาด ว่ายน้ำ
Because everyone goes to swim there.
But now we cannot swim. You see, like all now they like change to ice,
Not without a suit. Yes.
change to be ice.
And soon they'll cut holes in the ice for fishing.
Ah,
You want to see sometime how they do? They make a small tent.
yeah. Only you have to be careful.
They make a small tent and they cut hole inside and they put ตกเบ็ด and they get fish and then inside the tent not cold.
They put ตกเบ็ดก็คือ <laughs> เขาทำ
ลงเบ็ด
<laughs> ใช่เพราะว่า
ตกเบ็ด yeah.
ตกเบ็ดก็คือ
Yes, sir, no.
แฟน แฟนอะแกจะคุยสองภาษานะคะ ในเวลาเดียวกันบางครั้งก็จะเป็นแบบอังกฤษผสมไทยนะ ไทยไทยแบบใต้นะ แกพูดอะแกจะพูดไทยภาคใต้ผสมภาษาอังกฤษ ทุกคนต้องฟังกันดีๆนะคะ <laughs> เหมือนแบบเมื่อกี้ที่ตรงนั้นแกก็เล่า they come to fishing, like they come to like the swim lake,
Swim beach.
swim beach for ตกเบ็ด ไม่ใช่ for fishing นะ for for ตกเบ็ด <laughs> Yeah, like like no, I just like translate them you know like with Thai South, the language from the south.
Oh, is that from the South? I thought everyone say it like that.
Yeah, because no, they call, yeah, but your accent
My accent.
to from the south. ตกเบ็ดคือตกเบ็ด
Now, here's something for the rock trivia lovers among us.
ไม่ใช่ว่าตก เบ็ด ตกเบ็ด ภาษาแกแรงภาษา
The title of the very first Steely Dan album,
ไทย ภาคใต้ผสมภาษาอังกฤษ
what an album, was lifted from a line of lyrics from a
Remember we saw the beavers play here? What's that?
นั่นจะเป็นน้ำแข็งแล้ว
No, what's that in the water? Animal or wood?
อ๋อ yeah.
Wood, ใช่ไหม
No, not wood anymore.
Swimming?
Duck. I think it's duck.
I think it's duck, yeah.
อันนี้เอ่อพามาแค่ชมบรรยากาศนะคะว่า เมืองนี้มันมีแต่หิมะทั้งนั้นเลย คือทุก ที่
That's the toilet, like the
Yeah, I don't like it.
This is the Chapel of the Sacred Heart. Some people come to get married here in the small church. About a hundred years old.
Okay.
วิ่ง นี่วิ่งเร็ววิ่งวิ่งเย็น เร็ว เย็น นี่ อันนี้เป็นเอ่ออันนี้เป็นโบสถ์ใช่ไหม เป็นโบสถ์เล็กๆ แต่เดินเข้าไปไม่ได้เพราะ snow มันอ่ะมันลึกแล้วมันสูงแล้ว เพราะว่าแฟนไม่ได้ใส่ไอ้รองเท้ารองเท้าหนังมา ไปเดี๋ยวเราไปต่อ คือเป็นควายธรรมชาติแบบฝูงเยอะมากประมาณ น่าจะประมาณเป็นร้อยตัวค่ะ นี่ แต่มันไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆ กลัว
B B Q nation dot net. That's B B Q nation dot net. And when you place your order for any of their products, you'll receive a twenty percent discount.
Yeah, around here will have animal or play something. I think maybe move up there and they move move to there. Yeah, you see all cars still stop. I think we have to stop there until they move.
The immigrants. Answering Miss Liberty's call. Send me your tired, your poor, your huddled masses yearning.
Yeah, they stop up there because have the moose up there.
นี่ road they close คือถนนปิดหลายที่มากเลยก็ วันนี้ก็หนาวมากเดี๋ยว เราก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อันนี้เร็ว
Mm-hmm.
ฝาก กดไลค์หน่อยเร็ว
Okay, come on.
ฝากกด ไลค์
Okay, find go light. Yeah. Okay.
เอ่อ <laughs> ก็
<laughs> Come on.
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ตอนแรกก็จะเอาไปปิกนิกที่เอ่อแถวเจนเล็กแต่ถนนเขาปิด ก็เลยพาชมบรรยากาศรอบๆตัวเมืองของแจ็กสันไวโอมิงนะคะ ก็เอ่อแจ็กสันโฮไวโอมิงก็อากาศหนาวแล้ว เริ่มหนาวแล้วก็เอ่อหิมะก็จะหยุดช่วงประมาณเมษา นี่คือเอ่อเขาทีทานนะคะ เป็นแกรนด์ทีทานที่แบบอุทยานที่เอ่อนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวก็คือจะที่นี่ใกล้กับเยลโลสโตนแต่ตอนนี้เยลโลสโตนปิด ก็ทุกคนอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ ในเมืองนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และ Subscribe ให้กับสาวใต้สไปอเมริกาด้วยนะคะงั้นก็วันนี้ก็พอแค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย He going he leave.